สูตรที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้มีชื่อหลักสูตรว่าจําแบบใหม่และแน่นอนค่ะเป็นหลักสูตรที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของทักษะ ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความจำนะคะหลักการง่ายๆ2หลักการที่จะช่วยทำให้เรามีความจำที่ดีมากยิ่งขึ้นสวัสดีค่ะใหม่รัดดาวันชูช่วยค่ะเป็นวิทยากรที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการพัฒนาสมองค่ะเน้นการพัฒนาทักษะทางด้านความคิดและความจําหลักสูตรที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้มีชื่อหลักสูตรว่าจําแบบใหม่และแน่นอนค่ะเป็นหลักสูตรที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของทักษะความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความจำนะคะหลักการง่ายๆ2หลักการที่จะช่วยทําให้เรามีความจําที่ดีมากยิ่งขึ้นรวมถึง ถึงเครื่องมือและเทคนิคต่างๆที่จะช่วยทําให้เราเนี่ยสามารถจดจําอย่างมีประสิทธิภาพส่งผลทําให้เราสามารถจดจําได้ในระยะยาวและสุดท้ายนะคะการนําไปประยุกต์ใช้ในด้านของการจําเพื่อการอ่านหนังสือการจับประเด็นค่ะแล้วพบกันในตอนค่ะ ในตอนแรกนี้นะคะเป็นตอนที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อทางด้านของความจําของพวกเรานะคะแล้วก็มีแบบทดสอบหรือว่าเป็นเกมให้พวกเราเล่นด้วยค่ะเป็นเกมทดสอบความจํานะคะมาพูดถึงความเชื่อกันก่อนค่ะเรามักจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความจำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งความเชื่อแรกเนี่ยที่ใหม่ได้ยินมาบ่อยๆเลยนั่นคือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความจําและความเข้าใจซึ่งหลายคนเชื่อว่าไม่จําเป็นต้องจําหรอกแค่เข้าใจก็พอแล้วทุกคนคิดว่าจริงหรือไม่คะกับความเชื่อนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาคิดตามเกี่ยวกับด้านของความเชื่ยนี้การน,นะคะอยากให้พวกเราค่ะนึกย้อนไปถึงอดีตที่ผ่านมานะคะตั้งแต่สมัยตอนที่เราก่อนจะเข้าโรงเรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่ของเราค่ะฝึกฝนให้เราค่ะจําเกี่ยวกับเรื่องของพยัญชนะภาษาไทยที่มีทั้งหมด44ตัวนะคะตั้งแต่ก็ไกลขาขาย,ขาายจนถึงฮอนกคู่นะคะพอเริ่มเข้าสู่โรงเรียนคุณครูเริ่มให้เรารู้จัก อักษรไทยนะคะพยัญชนะไทยรวมถึงสระภาษาไทยค่ะหลังจากนั้นเมื่อเรารู้จักพยัญชนะและสระเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรารู้จักมาจากความจําหรือความเข้าใจคะ่ะแน่นอนนะพวกพยัญชนะหรือว่าสระที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความจําเพราะเราต้องท่องจํามันถูกต้องไหมคะหลังจากที่เราท่องจําเรียบร้อยแล้วเราจะต้องมีข้อมูลในสมองเพื่อที่จะต่อยอดในการเชื่อมโยงความคิดต่างๆเช่น,นเรารู้จักกอไก่ถึงฮอนคูกเรารู้จักสระแล้วเราใส่ความเข้าใจเข้า ก็ไก่ผสมสระอาก็อากาขออาขาเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อเมื่อไรก็ตามที่พยัญชนะผสมกับสระเช่นสระอามันจะออกเสียงอาเช่นกามาตาปานะคะนั่นคือความเข้าใจละเพราะฉะนั้นพื้นฐานมันเริ่มมาจากความจําเมื่อเราจําได้จะมีข้อมูลอยู่ในสมองเราเมื่อข้อมูลอยู่ในสมองเรียบร้อยแล้วมันจะต่อยอดสู่ความเข้าใจทีนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วเราเอามาประยุกต์ใช้เมื่อเราใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆ มันจะเกิดเป็นความทรงจําระยะยาวซึ่งเราไม่ต้องท่องมาแล้วซึ่งเราไม่ต้องอาศัยความเข้าใจแล้วแต่ว่ามันอยู่ในความทรงจําระยะยาวเช่นนะคะเวลาเราขี่จักรยานสมัยก่อนเราขี่จักรยานเก่งมากเลยปล่อยได้2มือนะคะแต่ว่าพอมาปัจจุบันเราไม่ค่อยได้ขี่จักรยานลเราขับแต่รถ ถ้าสมมติว่าใหม่โยนจักรยานให้1่คันหรือเอาจักรยานให้1่คันเนี่ยพวกเราจะยังขี่กันได้อยู่ไหมคะแน่นอนเราขี่กันได้ละเพราะว่ามันถูกฝังอยู่ในมัสเซลหรือว่ากล้ามเนื้อละเมื่อไรก็ตามที่ความทรงจํานั้นหรือข้อมูลนั้นเราใช้งานบ่อยๆเราใช้งานซ้ําๆมันจะทําให้ความทรงจํานั้นเนี่ยเกิดเป็นความทรงจําระยะยาวซึ่งเราไม่จะไม่จเป็นที่จะต้องท่องจํามันนะคะนั่นคือความจําและความเข้าใจถามว่าไม่จําเป็นต้องจําหรอกแค่เข้าใจก็พอใช่หรือไม่จริงๆแล้วควรมีควบคู่กัน ทั้งความจําและความเข้าใจการที่เราจะจําอะไรสักอย่างหนึ่งถ้ามันจํามาจากความเข้าใจมันไม่จําเป็นที่จะต้องใช้ความทรงจําที่ ทีละมากๆหรือว่าจําทีละยากๆอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นความจํากับความเข้าใจควรมาควบคู่กันนะคะคราวนี้เดี๋ยวใหม่อยากจะให้พวกเรามาทดสอบความจําของพวกเราหน่อยซึ่งความจํานี้จะมาจากความเข้าใจด้วยใหม่จึงเอาคํามาทดสอบพวกเราคําเหล่านี้พวกเราเข้าใจและรู้ความหมายทุกคําเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่าถ้าเราเข้าใจและรู้ความหมายทุกคําแล้วเราจะสามารถจําได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวใหม่จะโชว์คาให้พวกเราทีละ1คําคนะคะมีทั้งหมด16คํากติกาการ การจำคือให้จําอย่างเดียวห้ามจดในขณะที่เราจำห้ามจดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเมื่อหมดเวลาแล้วใหม่จะให้ทุกคนค่ะจดคำที่จำได้ลงบนกระดาษเพราะฉะนั้นค่ะอยากให้พวกเราเตรียมอุปกรณ์มาไว้ตรงข้างหน้าเลยนะคะแล้วก็ปากกาค่ะเอาไว้เพื่อใช้สำหรับจด หลังจากที่เราจําเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ใหม่โชว์คาครบเรียบร้อยแล้วนะคะทวนซ้ำค่ะเราไม่ได้แข่งกันจดเร็วแต่เราแข่งกันจําเพราะฉะนั้นห้ามจดในขณะที่จํานะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวใหม่จะเริ่มโชว์คาทีละ1คําค่ะเริ่มค่ะ โอเคค่ะครบทั้ง16คำเรียบร้อยแล้วนะคะอยากให้พวกเราค่ะลองจดคำที่จำได้ลงบนกระดาษค่ะให้เวลาในการจดทั้งหมด32วินาทีค่ะเท่ากับ2เท่าของความจำเริ่มจดได้เลยค่ะไม่ต้องเรียงลำดับนึกคำไหนได้จดเลย โอเคค่ะครบ32วินาทีเรียบร้อยแล้วนะคะเรามานับดูกันสิคะว่าคำที่เราจดได้ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่คำค่ะลองนับเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะที่ใหม่เคยไปสอนมาทั่วประเทศเลยอายุต่ำสุดที่ใหม่เคยสอนคือ5ขวบครึ่งนะคะและอายุที่สูงที่สุดคือ95ปีสถิติโดยทั่วไปลองมาดูนะคะว่าพวกเราอยู่ในสถิติของกลุ่มไหนนะคะคนกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีความจำอยู่ในระดับดีเยี่ยมอยากจำอะไรจำได้หมดเลยนะคะคนกลุ่มนี้จะสามารถจำคำได้ประมาณตั้งแต่คำที่12จนถึงคำที่16นะคะจะมีอยู่ประมาณสัก20%ได้ ส่วนกลุ่มที่2ค่ะคือจําได้ตั้งแต่คําที่7จนถึงคําที่11นะคะจะมีอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็จะมีส่วนน้อยค่ะประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์คือจำได้ไม่ถึงเจ็ดคำนะคะพวกเราอยู่ในกลุ่มไหนกันบ้างคะดีเยี่ยมปานกลางหรือว่ากลุ่มสุดท้ายนะคะจำไม่ถึงเจ็ดคำค่ะคราวนี้ค่ะหม่อยากถามพวกเรานะในชีวิตของพวกเรานะคะมักจะมีข้อมูลให้พวกเราจำเยอะมากเลย ไอ้คำสิบหกคำที่เราจําเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นคําที่เราเข้าใจและรู้ความหมายถูกต้องไหมคะแต่ว่ามันจําไม่ได้อย่างที่ใหม่บอกตั้งแต่ช่วงแรกเลยค่ะว่าความจํากับความเข้าใจมันต้องมาควบคู่กันถ้าสมมติว่าเราเข้าใจอย่างเดียวแต่จําไม่ได้เราก็ไม่สามารถใช้ข้อมูลได้แต่ถ้าเราจําอย่างเดียวเราไม่เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราจํามันก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นค่ะเกมนี้ไม่อยากทําให้ทุกคนได้เห็นว่าความจํามันมากับความเข้าใจนะคะหรือบางคนมีความเชื่อ ที่ว่าเฮ้ยฉันอายุมากแล้วเนี่ยความจําฉันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ดีเท่ากับเมื่อก่อนหรือว่าเด็กๆมันน่าจะมีความจําที่ดีมากกว่าหรือเปล่าจริงๆแล้วค่ะใหม่มีไอดอลคนนึงหรือว่าเป็นต้นแบบของใหม่คนนึงนะคะเป็นคนที่ทําให้ใหม่เนี่ยได้ฝึกความจําจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะอาจารย์ท่านนี้มีชื่อว่าอาจารย์บุญเกิดธรรมวาสีซึ่งอาจารย์เป็นคนอายุ70นะคะ,กะเกษียณมาหลายปีแล้วแล้วอาจารย์มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถพัฒนาทักษะทางด้านของความจําได้อาจารย์เลยไป ฝึกความจำอาจารย์สามารถจำเบอร์โทรศัพท์ได้300เบอร์โดยที่ไม่ต้องจดพร้อมชื่อเจ้าของเบอร์ไม่ใช่เบอร์ที่แบบเป็นเบอร์ญาติพี่น้องนะเป็นเบอร์สถานที่สำคัญหรือโรงพยาบาลหรือเบอร์อื่นๆนะคะนอกเหนือจากเบอร์โทรศัพท์ที่เขาจำได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถจำรหัสไปรซณีได้ทั่วประเทศทุกตำบลทุกอำเภอเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาเป็นแชมป์คอสเวิร์ดของประเทศไทยสามารถจำดิกชันนารีได้ทั้งเล่มเลยอันนี้คือคนอายุ70เขายังสามารถจำได้อยู่เลยนะคะหลายคนก็เลยเหมือน กับตอกย้ําตัวเองว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่มีความจําไม่ค่อยดีฉันจําไม่เก่งนะคะตอกย้ํากับตัวเองในเรื่องของความเชื่อเหล่านี้ไปเรื่อยๆพอเราตอกย้าไปเรื่อยๆใครบอกว่าจําได้ไหมจําไม่ได้เฮ้ยฉันเอากุญแจไว้ตรงไหนฉันเอาปากกาไว้ตรงไหนกุญแจรถกุญแจบ้านลืมประจําเลยเราเลยมีความรู้สึกว่าพฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลทําให้เราคิดว่าเราเป็นคนที่มีความจําไม่ดีพฤติกรรมที่เราลืมสิ่งของบ่อยๆไม่ได้เกี่ยวกับทักษะทางด้านความจําแต่เกี่ยวกับเรื่องของการให้ คาสํัญหรือถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเลยคือสติมาปัญญายังไม่เกิดนะคะถ้าสมมุติว่าสติมาปัญญาก็จะต้องเกิดด้วยเพราะฉะนั้นการที่เรามีสติเวลาระวางสิ่งของไว้ตรงไหนเทคนิคของใหม่คือสูดลมหายใจเข้าลึกๆก,ก่อนที่เราจะวางนะคะหรือว่าพูดมันออกมาว่าฉันวางกุญแจไว้บนโต๊ะหน้าห้องกินข้าวนะคะสมมุติเพราะฉะนั้นค่ะในหลักการพัฒนาทักษะทางด้านความจำหม่อยากให้เราชวนคิดกันนะคะว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถจำอะไรได้บ้าง ลองให้เวลาในการคิดประมาณสักหนึ่งนาทีค่ะค่อยคคิดไปเรื่อยๆค่ๆคะในชีวิตของเรานะคะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสามารถจํามันได้ดีบ้างมีอะไรตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันที่เรารู้สึกว่าเราจะจําได้โดยไม่มีวันลืมเลยค่ะจะเป็นบุคคลสิ่งของเหตุการณ์วันสําคัญหรืออะไรก็ได้ค่ะที่เรารู้สึกว่าเราจํามันได้ อย่างตอนที่ใหม่เล่านิทานให้กับลูกฟังนะคะนิทานเนี่ยจะช่วยทําให้เราสามารถจดจําเรื่องราวได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคนจํานิทานเรื่องของสโนไวท์กับคนแคร์ทั้ง7ได้ไหมคะถ้าใหม่เล่าถึงสโนไวท์กับคนแคร์ทั้ง7ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยใหม่อยากรู้ว่าพวกเราจะทบทวนความจําได้หรือเปล่าสโนไวท์ค่ะหนีออกจากพระราชวังมาเจอกับคนแคร์ทั้ง7ค่ะอยากทราบว่าทําไมสโนไวท์เนี่ยเขาถึงได้ตายและใครเป็นคนที่ทําให้สโนไวท์ตายในตอนแรก ทุกคนน่าจะนึกออกว่าแม่โมดเป็นคนที่เอาแอปเปิ้ลมาให้กับสโนไวท์สโนไวท์กัดแอปเปิ้ลไปหนึ่งข้ามแล้วก็ตายนะคะแล้วคราวนี้สโนไวท์เนี่ยถูกนอนบนห้องนะคะแล้วก็มีเจ้าชายมาจุมพิษสโนไวท์นะคะให้สโนไวท์ฟื้นขึ้นมาเห็นไหมคะสตอรี่ที่แบบเราอาจจะไม่ได้ฟังมานานมากแล้วเมื่อเวลาใหม่ถามพวกเราก็จะนึกตามได้หรือแม้กระทั่งนิทานง่ายๆนะคะเกี่ยวกับกระต่ายกับเต่าแข่งกันนะคะอยากถามว่าจําได้ไหมคะว่ากระต่ายกับเต่าที่แข่งกันคใครชนะ ทุกคนน่าจะจําได้นั่นคือเต่าชนะเอ๊เราอา่านนิทานเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะทําไมเราถึงยังจําเรื่องราวของมันได้อยู่นะคะนั่นเป็นเพราะว่าสมองของเรานะคะชอบเรื่องราวชอบเหตุการณ์ชอบการเชื่อมโยงนะคะสรุปสั้นๆนะคะสมองของมนุษย์เราจะสามารถจดจําสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ 1. คือจะต้องมีเรื่องราวนะคะมีการเชื่อมโยงเรื่องราวนะคะทำให้เราสามารถจดจําได้ 2. ต้องอาศัยจินตน,นาการนะคะคิดตามนึกย้อนนะคะ อันที่3ค่ะคือในเรื่องของการใส่อารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกเราจะจําได้ดีเช่นใหม่บอกว่าใหม่สามารถจําพ่อและแม่ได้โดยไม่มีวันลืมเพราะว่าใหม่มีอารมณ์ความรู้สึกกับเขารักมากชอบมากหรือว่าเกลียดเพื่อนคนหนึ่งเพราะว่ามันเคยแย่งแฟนเราตอนสมัยอนุบาลหนึ่งฉันจําได้ฉันเกลียดแกอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์เกลียดอารมณ์มรักเราสามารถจําได้ค่ะอย่างที่4ค่ะเราอาจจะมีเทคนิคบางครั้งเวลาเราเรียนหนังสือเวลาเราอ่านหนังสือจะมีเทคนิคที่จะช่วยทําให้เราจําได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งแต่ละคนจะมีเทคนิคเป็นของตัวเองนะคะและสุดท้ายค่ะอันที่หค่ะต้องเป็นระบบและเป็นระเบียบค่ะสมองของมนุษย์เราค่ะจะจดจําสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นหากสิ่งนั้นมันเป็นระบบและเป็นระเบียบนะคะนึกถึงกับลิ้นชักในสมองของเราค่ะในสมองของเรามีลิ้นชักเยอะมากๆเลยค่ะการที่เราได้ข้อมูลมาก็เหมือนกับเป็นการเติมลิ้นชักให้กับสมองถ้าสมมติว่าเราได้ข้อมูลแล้วเราอยากจะโยนใส่ตรงไหนก็ได้นะคะใส่ไปเรื่อยๆนะคะตรงนู้นทีตรงนี้ทีเมื่อ เราต้องการที่จะรื้อฟือ้นหรือว่าค้นหาความทรงจําของเราหรือข้อมูลที่เราเคยเก็บไว้มันอาจจะทําให้เราลือยากมากเลยหรือบางครั้งหาไม่เจอเลยนะคะเหมือนกับของของเราหายบ่อยๆก็เช่นเดียวกันข้อมูลของเราก็จะหายได้บ่อยๆถ้าสมองของเราไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบเพราะฉะนั้นสิ่งสําคัญเลยนะคะคือเราจะต้องจัดระเบียบของสมองนะคะให้มันเป็นระบบสามารถที่จะลื้อข้อมูลออกมาเมื่อไหร่ที่เราต้องการก็ได้เปรียบเสมือนกับการจัดโฟลเดอร์ในสมองเหมือนกับคอมพิวเตอร์ของเราถ้าเราจัดโฟลเดอร์ ในสมองดีๆการที่เราจะมีโฟลเดอร์กี่ชั้นกี่ชั้นกี่ชั้นเราเป็นคนจัดเองไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนลึกขนาดไหนเราก็จะสามารถหาโฟลเดอร์นั้นเจอได้นะคะ mm. เพราะฉะนั้นค่ะในหลักสูตรจําแบบใหม่นี้นะคะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหลักการง่ายๆที่จะช่วยทําให้เราสามารถจดจําความจําหรือว่ามีความจําที่ดีมากยิ่งขึ้น2หลักการค่ะ